โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังนะครับผมสองทีมจากเมือง Manchester มาอีกแล้วนะครับผม มาบ่อยมาก เชลซีเนี่ยมาเมื่อรอบก่อนเองนะ มาอีกแล้วนะครับผม วันจันทร์นี้ก็จะเป็น สี่ ทีม feature นะฮะ ก็จะมีเชลซี แมนซิตี้ บียาร์เรอัล แล้วก็ แมนยูนะครับผม บียาร์เรอัลก็นานๆมาทีนะฮะ โอเค แต่วันนี้จะมารีวิว สอง ทีมก่อนนะฮะสองทีมจากเมือง Manchester ก็คือแมนซิตี้แล้วก็แมนยูนะครับผม โอเค มาเอาแมนซิตี้ก่อนเลยนะฮะ มาคนแรกก็จะเป็นเควินเดบรอยนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบห้า บอลดำตำแหน่งกลางรุกยูตัน เก้าสิบเจ็ด นะฮะ เก้าสิบเจ็ด ยืนกองกลาง เก้าสิบห้า ทางเกมรุก เก้าสิบ จบสกอร์ แปดสิบเก้า พลังการยิง เก้าสิบสอง ทางซ้ายได้ทางขวาได้จบสกอร์ค่อนข้างดีนะฮะเดบรอยแล้วก็บอลตรง เก้าสิบหก เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง และบอลกับตัว เก้าสิบหก balance แปดสิบสอง ครองบอลค่อนข้างดีแต่ balance อาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะ มีลูกโหม่ง หกสิบหก กระโดด หกสิบเจ็ด ตอนนี้ไม่จำเป็นสำหรับตำแหน่งนี้นะฮะ ทำเกมรับ เจ็ดสิบ บอลนิ่ง เจ็ดสิบสอง aggression เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าเกมรับก็พอ ก็พอได้นะ พอมีนะนะฮะไม่ใช่ว่าเกมรุกอย่างเดียวเกมรับก็ถือว่าลงมาช่วยได้บ้างนะครับผม อ่าสองสั้นเปิดบอล เก้าสิบเก้า อยู่แล้วตรงนี้ค่อนข้างโหดนะฮะลูกตั้งเตะ แปดสิบเจ็ด ความโค้ง เก้าสิบห้า ความโค้งดีปั่นโค้งน่าจะโอเคนะนะ speed แปดสิบสาม speed ต้น แปดสิบ ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผม อ่าแข็งแกร่ง เจ็ดสิบเจ็ด stamina เก้าสิบสอง แข็งแกร่งก็ถือว่ากลางๆนะ เอ้ย เอ่อ อ่า stamina นะครับผมไม่ใช่แข็งแกร่งนะ stamina ก็ถือว่ากลางๆ แข็งแกร่งก็ค่อนข้างต่ำนะ เป็น feature โอ้โห ไม่อยากนับเลย สามนะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โหเหี้ยเป็น feature ที่สิบแล้วเดบรอยนะ บอกเลยว่ามาทุกรอบ มาทุกรอบจริงๆวันนี้นะฮะ แล้วก็จะมีราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผม ครับเราเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม บอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ ตัวตัน เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด นะฮะ เก้าสิบแปด ยืน อาร์ เอฟ เก้าสิบห้า เอฟ เก้าสิบห้า หน้าต่ำ เก้าสิบห้า หน้าเป้า เก้าสิบสี่ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบห้า นะฮะ แต่ตำแหน่งจริงๆก็คือ เก้าสิบแปด นะครับผม อ่า ทางเกมรุก เก้าสิบเจ็ด จบสกอร์ แปดสิบแปด พลังงานยิง แปดสิบหก นะฮะ อ่า หาช่องค่อนข้างดีนะครับผม คนที่หาช่องค่อนข้างดีแล้วก็จบสกอร์ค่อนข้างได้ เป็นนักเตะที่เล่นง่ายอีกคนหนึ่งเลยนะ ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย เพราะว่ามันสไตล์แบบฉีกนะครับผม ฉีกวิ่งเข้าในอย่างเดียวนะเวลาอยู่หน้าเป้านะ เอ้ย เวลาอยู่ อยู่แบบยืนหน้านะครับผม ยืนแถวกองหน้า มันจะวิ่งฉีกหาช่องได้ดีนะสำหรับราฮิมสเตอร์ลิง บอลโทน เก้าสิบแปด เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด และบอลกับตัว เก้าสิบสอง balance เก้าสิบเก้า ตอนนี้ก็ถือว่าโหดเลยนะเรื่องการครองบอล ลูกโหม่ง หกสิบห้า กระโดด แปดสิบสาม ทางเกมรับ ห้าสิบเจ็ด บอลนิ่ง หกสิบเอ็ด aggression หกสิบสอง ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะส่งสั้น แปดสิบเก้า เปิดบอล แปดสิบเจ็ด ก็ถือว่ากลางๆนะครับผมลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเอ็ด ความโค้ง เจ็ดสิบแปด ก็ถือว่ายังน้อยนะ ความโค้งเนี่ย ปั่นโค้งอาจจะยากหน่อยนะฮะ speed เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบเก้า ตรงนี้สุด แล้วก็แข็งแกร่ง เจ็ดสิบสอง stamina เก้าสิบ stamina ก็กลางๆนะไม่ได้เยอะมาก เป็น feature ที่ห้านะครับผม ราฮิมสเตอร์ลิงนะฮะ แล้วก็จะมีเบรโดซิวานะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง บอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เวตัน เก้าสิบหก ยืนกลางรุก เก้าสิบห้า กองกลาง เก้าสิบสี่ นะฮะทำเกมรุก เก้าสิบสาม จบสกอร์ แปดสิบเจ็ด พลังงานยิง แปดสิบสอง ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะตรงนี้ไม่ได้เยอะแต่ตรงนี้ค่อนข้างโหดนะครับผม ball control เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า และบอลกับตัว เก้าสิบเจ็ด balance เก้าสิบแปด ครองบอลค่อนข้างดีเลยนะฮะลูกโหม่ง หกสิบเจ็ด กระโดดเจ็ดสิบสามทำเกมรับ หกสิบแปด บอลหนึ่ง เจ็ดสิบสอง aggression เจ็ดสิบสี่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะฮะส่งสั้น แปดสิบเก้า เปิดบอล เก้าสิบเอ็ด น่าจะดีตรงนี้เรื่องการเปิดบอลเข้ากลางนะฮะหรือตรงเตะ เจ็ดสิบเจ็ด ความโค้ง แปดสิบเจ็ด ความโค้งก็พอได้ speed แปดสิบสาม speed ต้น แปดสิบเก้า แข็งแกร่ง เจ็ดสิบเอ็ด stamina เก้าสิบสี่ stamina ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันแข็งแกร่งน้อยแล้วก็ speed ก็ไม่ได้เร็วนะฮะคนนี้อาจจะเน้นครองบอลใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็เปิดบอลเข้าในนะฮะโอเคแล้วก็มีเอ่อกุนดูกันนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำตำแหน่งกองกลาง ดูตัน เก้าสิบสี่ นะฮะทางเกมรุก แปดสิบสี่ จบสกอร์ เจ็ดสิบเจ็ด พลังงานยิง แปดสิบสาม ก็ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่เกมรุกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีบอลตรง เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล เก้าสิบสามเลี้ยงบอลกับตัว เก้าสิบสาม balance เก้าสิบเอ็ด ก็กลางๆนะฮะ แล้วก็มีมุงหกเจ็ด กระโดด เจ็ดห้า ทางเกมรับ แปดสี่ บอลนิ่ง เจ็ดหก aggression แปดสิบ นะครับผมก็เกมรับก็ถือว่าพอได้นะฮะเกมรับพอได้ลูกโหม่งนี่ก็ค่อนข้างน้อยนะฮะส่งสั้น เก้าหก ตรงนี้เด่นเลยว่ะเปิดบอล แปดเก้า ลูกตั้งเตะ แปดสี่ ความโค้ง แปดห้า ก็พอได้นะลูกตั้งเตะความโค้งลูกเปิดบอลอย่างเงี้ยพอได้แต่ส่งสั้นค่อนข้างดีนะ speed แปดสาม speed ต้น แปดห้า แข็งแกร่ง แปดแปด stamina แปดเจ็ด นะครับผม speed ก็ไม่ได้เร็วนะ stamina ก็ไม่ได้เยอะนะครับผม stamina ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มาเน้นส่งสั้นมากกว่าไม่เน้นไม่เน้นวิ่งนะฮะเป็น feature ที่ห้าแล้วกุนโดกัน นะครับผมโอเค แล้วก็มีคายวอลเกอร์นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า บอลดำตำแหน่งเบ็กขวาดูตัน เก้าสิบสี่ นะฮะทำเกมรุก เจ็ดเจ็ด จบสกอร์ เจ็ดสามพลังการยิง เก้าสิบ บอลโทรน แปดสี่ เลี้ยงบอล แปดสี่ และบอลกับตัว แปดสิบ balance เจ็ดแปด นะฮะแล้วก็มีบ่ง แปดสิบเอ็ด กระโดด แปดห้า ทำเกมรับ เจ็ดหก บอลนิ่ง แปดสี่ aggression แปดสี่ นะฮะโอเคส่งสั้น แปดสี่ เปิดบอล แปดแปด เปิดบอลค่อนข้างโอเคนะฮะลูกตั้งเตะ เจ็ดแปด ความโค้ง แปดสี่ speed เก้าเก้า ตันนะแต่ speed ต้นก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะนะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับ speed ของอันเนี้ยเก้าสิบเก้า กับ เก้าสิบ คือค่อนข้างต่างกันนะนะมันค่อนข้างต่างกันนะมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่อาจจะออกตัวช้าแต่ก็ถือว่าเร็วนะครับผมแต่ออกชัวออกตัวช้าไปหน่อยนะฮะแข็งแกร่งเป็นหก stamina เก้าหก stamina เยอะนะ stamina เยอะขึ้นลงได้สบายนะฮะคายวอลเกอร์ แล้วก็จะมีจอห์นสโตนนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด บอลดำตำแหน่งกองหลังโดยตัน เก้าสิบสาม นะฮะเก้าสิบสาม ทำเกมรุก เจ็ดสิบสอง จบสกอร์ หกสิบแปด พลังงานยิง แปดสิบห้า ตัวนี้ไม่จำเป็นอยู่แล้ว Ball control แปดเก้าเลี้ยงบอลแปดสามและบอลกับตัวแปดหก balance แปดเจ็ดตรงนี้นะฮะก็ถือว่ากลางๆนะฮะแล้วก็โหม่งแปดห้ากระโดดเก้าสิบเอ็ดโหม่งอาจจะไม่ได้แบบดีขนาดเก้าสิบนะแต่ก็แปดห้าก็ถือว่าพอได้นะกระโดดก็กลางๆนะฮะทำเกมรับเก้าสิบ ball winning เก้าสิบสาม aggression เก้าห้าความดุดันนี่มาเลยว่ะนะฮะความดุดัน ball winning อ่าอ่าทำเกมรับก็ถือว่าโอเค สองสั้นเก้าสิบเอ็ดเปิดบอลแปดห้า speed แปดห้า speed ต้นเจ็ดเก้าค่อนข้างช้านะแต่ตำแหน่งเนี้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นนะเรื่อง speed เอาจริงๆนะแต่แข็งแกร่งก็ไม่ได้เยอะเอาจริงก็ stamina เก้าสิบเอ็ดก็ โดยรวมนะมันก็ไม่ได้ดีมากนะเอาจริงก็ไม่ได้ดีมากนะเพราะว่า แข็งแกร่งก็ไม่ได้ขึ้นเก้าสิบนะแล้วก็ตอนนี้ก็เก้าสิบต้นๆก็ถือว่าไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับคนอื่นนะก็หลังคนอื่นแม่งตรงนี้คือโหดมากอ่ะเก้าเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเก้าแปดแล้วก็แข็งแกร่งด้วยแต่อ่าสโตนเนี่ยอาจจะไปเน้นตรงไหนอาจจะดุดันนะครับผมดุดันแต่ก็ซับเปิดบอลโอเคแต่ก็เวลตันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมเวลตันก็อยู่แค่เก้าสิบสามนะฮะก็ถือว่าไม่เยอะก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะเป็น feature ที่สี่หุ้ยมาในนามของอ่าเปรียวิกก็ส่งเวอร์ชันแล้วนะครับผมฟอร์มค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็จะมีโฟเดนนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองกลางเวลตันเก้าสิบเจ็ดนะฮะเก้าสิบเจ็ดยืนกลางรุกเก้าสิบหกนะยืนได้นะนะฮะอ่าทำเกมรุกเก้าสิบสี่ อ่าจบสกอร์แปดห้าพลังการยิงเก้าสิบห้านะครับผมหาช่องค่อนข้างดีเลยแล้วก็จบสกอร์อาจจะไม่ได้เยอะแต่พลังการยิงเนี่ยเก้าสิบห้านะครับผมเป็นกองกลางที่ ยิงดีนะคนเนี้ยนะ บอลตรงเก้าเก้าเลี้ยงบอลเก้าเก้าแล้วบอลกับตัวเก้าเก้า balance เก้าเก้าสุด ตัวนี้สุดแล้วนะครับผมแล้วก็โหม่งเจ็ดสิบเอ็ดกระโดดเจ็ดสิบหกนะทำเกมรับหกเก้า ball winning หกเก้า aggression เจ็ดสิบเป็นกองกลางที่เน้นไปทางกลางรุกซะมากกว่านะฮะคนนี้สองสั้นก็สิบเปิดบอลเก้าสิบโอเค อยู่ตรงเตะเจ็ดเก้าอาจจะน้อยนะแต่ความโค้งเก้าสองปั่นโค้งน่าจะดีเหมือนกันนะนะ speed เก้าสิบเอ็ดแต่ speed ต้นค่อนข้างเยอะ speed ต้นเก้าสิบเจ็ด speed speed เก้าสิบเอ็ดเนี่ย ค่อนข้างดีนะถ้าสไตล์เนี่ยคือเน้นกระชากกระชากไปเป็นจังหวะเป็นจังหวะไม่เน้นวิ่งนะครับผมเน้นกระชากเอานะฮะแล้วก็แข็งแกร่งจะเจ็ด stamina เก้าสิบคนนี้นะโฟเดนเป็นกองกลางที่เน้นเป็นกลางรุกนะเป็นออกไปทางกลางรุกซะมากกว่านะโอเค เป็น feature ที่หกแล้วนะฮะโฟเดนก็โหดๆทั้งนั้นคนเนี้ย โหดทุกเวอร์ชันนะฮะโอเค แล้วก็จะมีอ่าชินเชนโก้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบหกบอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายเวลตันเก้าสิบสามก็ไม่เยอะ ก็ไม่เยอะคนนี้ทำเกมรุกแปดสิบสองจบสกอร์เจ็ดสิบสามพลังการยิงแปดสิบเอ็ดก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่กลางๆนั่นแหละนะบอลตรงแปดสิบเจ็ดเลี้ยงบอลแปดสิบแปดแล้วบอลกับตัวเก้าสิบ balance แปดสิบเก้านะครองบอลก็พอได้ ลูกโหม่งเจ็ดสิบห้ากระโดดเจ็ดสิบเก้าทำเกมรับแปดสิบห้า ball winning แปดสิบเก้า aggression แปดสิบเกมรับก็ก็ไม่ได้มากนะไม่ได้เยอะส่วนสั้นเปิดบอลเนี่ยค่อนข้างดีนะอยู่ที่เก้าสิบสองถึงเก้าสิบเอ็ดนะลูกเอ่อลูกตั้งเตะแปดสิบสี่ความโค้งเก้าสิบความโค้งก็ได้ speed แปดสิบสอง speed ต้นแปดสิบหกแข็งแกร่งเจ็ดสิบห้า stamina แปดสิบหกนะฮะ โดยรวมก็ ครองบอล ส่งสั้นเปิดบอล เกมรับซะมากกว่าเกมรุกนะคนเนี้ย <laughs> เอาในเกมรับซะมากกว่าเกมรุก stamina ก็ไม่ได้เยอะนะฮะอืมก็อาจจะ อาจจะสำรองไหมก็แต่เวลตันเขาก็ไม่ได้เยอะนะเวลตันก็ไม่ได้เยอะก็เป็นเรื่องปกติที่ค่าพลังก็ไม่ได้โดดมากนะเพราะว่าเวลตันแค่ เก้าสิบสาม ถ้าเทียบกับพวก เก้าสิบห้า ขึ้นไปก็ค่อนข้างต่างกันเยอะเหมือนกันนะเป็นฟีเจอร์ที่สองเอาว่ะ ฟีเจอร์ที่สองว่ะโอเค แล้วก็มาดูของ Manchester United นะคนแรกก็จะเป็นเอ่อคาวานี่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่งกองหน้าเวลตันเนี่ยเก้าสิบหกนะฮะเก้าสิบหกเหรอทำเกมรุกเก้าสิบเจ็ดจบสกอร์เก้าสิบห้าพลังงานยิงเก้าสิบสองเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้หาช่องดียิงคมแต่ไม่แรงมากสักเท่าไหร่นะแต่ก็ยิงเท้าซ้ายได้ด้วยนะครับผมบอลตรงแปดเจ็ดเลี้ยงบอลแปดหกเล่นบอลกับตัวแปดสาม balance เจ็ดสามนะฮะอาจจะไม่ใช่สายเลี้ยง นะอาจจะไม่ใช่สายเลี้ยงออกจะเป็นสายยิงซะมากกว่านะมีลูกโหม่งเก้าหกกระโดดเก้าสองลูกโหม่งดีเลยนะฮะทำเกมรับหกสองบอลนิ่งหกสิบเอ็ด acceleration แปดสองความดุดันก็มานะแต่เกมรับก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วแล้วก็สองสั้นเจ็ดเก้าเปิดบอลเจ็ดเจ็ดค่อนข้างน้อยตรงนี้ค่อนข้างน้อยเลยนะฮะถ้าไปชิ่งกับเพื่อนเนี่ยอาจจะเล่นยากนะต้องรอยิงอย่างเดียวอะนะหาช่องรอยิงอย่างเดียวแล้วก็ลูกตั้งเตะแปดแปดความโค้งแปดหกก็ฟรีคิกก็น่าจะได้นะนะฮะ speed เก้าสิบเฮ้ยก็ดูแล้วค่อนข้างเยอะนะสำหรับคาวานี่เนี่ยเยอะนะเก้าสิบเนี่ยแต่ speed ต้นเนี่ยก็น้อยนะครับผมอาจจะออกตัวช้านะฮะแล้วก็มีอ่า แข็งแกร่งนะครับผมแข็งแกร่งแปดหก stamina เก้าสิบนะเป็นฟีเจอร์ที่สามเท่านั้นถามจริง มาไม่บ่อยนะคาวานี่สามเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็จะมีเอ่อป็อกบานะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งกองกลางโยตันเก้าหกนะฮะเก้าหกทำเกมรุกแปดแปดจบสกอร์แปดสองพลังการยิงเก้าสี่ก็ถือว่าเกมรุกก็ค่อนข้างดีนะพลังการยิงก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่จบสกอร์ก็ไม่ได้เยอะนะก็ปกติในตำแหน่งนี้นะครับผมกองกลางนะฮะ แล้วก็บอลตรงเก้าสี่เลี้ยงบอลเก้าสองและบอลกับตัวเก้าสอง balance เจ็ดสามพลังบอลก็ถือว่าไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะฮะพลังบอลก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เพราะว่า balance ก็น้อยนะครับผม balance น้อยแต่อาจจะอ่าเล่นกับตัวอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะบอลโทรเลี้ยงบอลก็ค่อนข้างดีแต่ถ้า balance เนี่ยน้อยนะฮะแล้วก็มีโหม่งแปดสิบกระโดดแปดแปดก็โดดสูงนะแต่โหม่งไม่ค่อยดี นะฮะทำเกมรับหกเจ็ดบอลนิ่งเจ็ดสอง acceleration แปดสองดุดันได้ แล้วก็ส่งสั้นเก้าสามเปิดบอลเก้าเก้าน่าจะเป็นทีเด็ดที่การเปิดบอลซะมากกว่านะฮะเปิดบอลให้ได้เปรียบส่งสั้นอะไรเงี้ยไม่เน้นเลี้ยงไม่เน้นวิ่งนะครับผม ลูกตั้งเตะแปดเจ็ดความโค้งแปดแปด speed แปดหก speed ต้นเจ็ดห้านี่ไง speed ต้นค่อนข้างน้อยน่าจะเน้นเปิดเน้นแทงบอลซะมากกว่าไม่เน้นวิ่งไม่เน้นเลี้ยงนะฮะแล้วก็แข็งแกร่งเก้าห้า stamina เก้าสิบแข็งแกร่งค่อนข้างเยอะเลยว่ะ นะเป็นฟีเจอร์ที่เท่าไหร่ฟีเจอร์ที่หกแล้วปอกบามาบ่อยกว่าคาวานี่อีกนะนะโอเค แล้วก็จะมีฟันบิสก้านะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่งแบ็คขวาด้วยตันเก้าห้าจริงๆมันบิสก้าไม่เคยขึ้นถึงเก้าหกจริงๆเก้าห้าทุกเวอร์ชันเลยวะ นะฮะเก้าห้า เก้าสี่ก็มีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะเก้าห้าทำเกมรุกเจ็ดสี่จบสกอร์หกสี่พลังยิงแปดสองบอล throw แปดสี่เลี้ยงบอลเจ็ดเก้าและบอลกับตัวแปดหก balance เก้าหก balance ค่อนข้างดีแต่เรื่องเกมรุกก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมเป็นออกแนวเกมรับซะมากกว่านะบิสก้าอ่าลูกหมูกจะสามกระโดดแปดสองทำเกมรับเก้าสิบบอลนิ่งเก้าเก้า aggression แปดเก้านะฮะค่อนข้างเป็นเบ็คขวาที่เน้นเกมรับซะเยอะเกมรุกอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เกมรับค่อนข้างดีนะฮะสองสั้นแปดแปดเปิดบอลเจ็ดเก้าลูกตั้งเตะหกสี่ความโค้งจะสามนะฮะพวกสองสั้นเปิดบอลไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะถ้าเป็นสายเกมรุกจริงๆเนี่ยตรงนี้ต้องต้องโหดแล้วแต่เบสก้าเนี่ยไม่ค่อยดีเลยเป็นเน้นเกมรับซะเยอะนะออกในเกมรับอาจจะขึ้นไม่สุดนะครับผมอาจจะเป็นเบ็คขวาที่ขึ้นไม่สุดเท่าไหร่ถ้าเทียบกับคนอื่นนะฮะแล้วก็ speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าห้าแข็งแกร่งแปดสี่ stamina เก้าห้าเดี๋ยวมันก็ขัดกันอีกอะ มันก็ค่อนข้างขัดกันนะเกมรุกอาจจะไม่ได้ดีมาก วางโทนก็ไม่ได้ดีมาก สองสั้นเปิดบอลก็ไม่ได้ดีมากแต่เน้นเกมรับ เน้นเกมรับแต่ สายความเร็วนะครับผมแล้วก็ stamina เยอะอาจจะวิ่งวิ่งขึ้นนะครับผมวิ่งวิ่งขึ้นป่วนเกมรับฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สองสั้นเปิดบอลก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะเอาจริง <laughs> นะ speed ก็อาจจะเน้นเร็วนะครับผมเน้นเร็วแล้วก็เน้นวิ่งอ่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นข้อดีนะฮะวันบิสก้าก็ลองใช้กันดูนะคนนี้โอ้โหเยอะเหมือนกันนะนะสามหกเจ็ดแปดนะครับผมเป็นฟีเจอร์ที่แปดแล้วเวอร์ชันที่แปดแล้วสำหรับฟันบิสก้านะฮะแล้วก็จะมีฟันเดอร์เบกนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่งกลางรุกเรือตันเก้าห้านะฮะเก้าห้าทำเกมรุกเก้าสิบจบสกอร์เก้าสิบพลังงานยิงเก้าสิบสองถือว่ากลางๆนะก็ถือไม่ได้ดีมากนะฮะต้องดูสไตล์สไตล์นี้ก็โห สไตล์นี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้าง work หาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีสไตล์นี้นะคือวิ่งขึ้นแบบสุดๆอ่ะเหมือนเหมือนฮาเวตอ่ะนะฮะไคฮาเวตค่อนข้างโอเคนะฮะ คนนี้โอเค เน้นเกมรุกมากกว่ามากกว่าการมากกว่าการเชื่อมเกมนะฮะคนนี้แล้วก็ ball control เก้าสามเลี้ยงบอลแปดเก้าและบอลกับตัวเก้าสี่ balance แปดห้ามีหมวงจะเจ็ดสิบแปดนะฮะแล้วก็กระโดดแปดสี่ทำเกมรับเจ็ดแปดบอลนิ่งแปดสิบ aggression เก้าสองสั้นเปิดบอลแปดเจ็ด แปดหกนะฮะก็ถือว่ากลางๆนะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะตั้งเตะเจ็ดเจ็ดความโค้งแปดสี่ตั้งเตะไม่ค่อยได้เลยนะฮะตั้งเตะไม่ได้อาจจะเน้นเกมรุกซะมากกว่านะครับผมถ้าตามสไตล์ก็หาช่องในกรอบเขตโทษวิ่งขึ้นได้ดีครองบอลอะไรอย่างเงี้ยและส่งสั้นก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่พอเชื่อมเกมได้พอไว้ชิ่งไว้อะไรได้นะฮะ speed แปดเจ็ด speed ต้นแปดสี่นะครับผมแล้วก็แข็งแกร่งเก้าสิบ stamina เก้าสี่นะก็ถือว่า ไม่ได้เยอะมากนะผมอยู่กลางๆนะฮะสำหรับฟันเดอร์เบกแต่เป็นสไตล์ที่แบบวิ่งขึ้นได้ดีนะวิ่งขึ้นจบสกอร์ได้ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีลุคชอค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยตันเก้าสิบห้าลุคชอเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมชอบเลยนะนะใช้ง่ายเล่นง่ายขึ้นขึ้นบอลดีนะครับผมเปิดบอลเข้ากลางได้ดีแล้วก็แล้วก็ speed ที่แบบอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ค่อนข้างดีนะที่เล่นมานะเรามาดูเวอร์ชันนี้นะครับผมก็ทำเกมรุกเจ็ดแปดจบสกอร์หกแปดแล้วก็พลังการยิงแปดสามนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะฮะกับบอลตรงเป็นห้าเลี้ยงบอลแปดห้าและบอลกับตัวแปดสาม balance แปดเก้าก็กลางๆนะครับผมมีโหม่งเจ็ดสามกระโดดแปดสิบทำเกมรับแปดสี่บอลนิ่งแปดเก้า aggression แปดหกนะฮะสองสั้นแปดสี่แต่เปิดบอลเนี่ยแปดแปดก็ถือว่าโอเคนะนะที่เล่นมาก็โอเคนะครับผมแล้วก็ลูกตั้งเตะเจ็ดสี่ความโค้งเจ็ดเก้าแล้วก็ speed ก็ไม่ได้เร็วมากเก้าห้าแล้วก็เก้าสิบเอ็ดใน speed ต้นแข็งแกร่งแปดสี่ stamina เก้าสี่เป็น feature ที่ที่ห้าแล้วนะครับผมแต่ส่วนตัวที่เล่นมาเนี่ยคนนี้ค่อนข้างดีนะนะค่อนข้างดีวิ่งขึ้น อาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ค่อนข้างคล่องตัวนะวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นแล้วก็เปิดบอลเข้ากลางเนี่ยค่อนข้าง work นะครับผมลุคชอนะจากส่วนตัวที่เล่นมาในเวอร์ชันเก่าๆนะฮะโอเค แล้วก็จะมีลินเดลอฟนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองหลัง เวตันเก้าสิบสี่นะฮะทำเกมรุกหกสิบเอ็ดจบสกอร์หกสิบเอ็ดพลังงานยิงแปดแปดเอ้ยแปดสองนะตอนนี้ไม่จำเป็นบอลตรงแปดห้าเลี้ยงบอลแปดสิบและบอลกับตัวแปดแปด balance เจ็ดแปดตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมแล้วก็วงแปดเก้าก็ไม่ได้เยอะนะนะแล้วก็กระโดดเจ็ดเอ่อกระโดดกระโดดเก้าสองนะฮะแล้วก็ทำเกมรับเก้าสี่บอลนิ่งเก้าสอง aggression เก้าสามก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าเก้าสิบบวกบวกนะครับผมอ่าสองสั้นเปิดบอลแปดห้ากลางกลางลูกตั้งเตะเจ็ดหกความโค้งเจ็ดห้า speed แปดหก speed ต้นแปดสามแข็งแกร่งเก้าสิบ stamina เก้าสิบเอ็ดเป็น feature ที่สี่นะฮะลินเดลอฟก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากสักเท่าไหร่แต่ก็ได้หลายอย่างนะนะฮะครองบอลได้สองสั้นเปิดบอลได้ลูกโหม่งได้เกมรับได้ speed ได้แข็งแกร่ง stamina ได้ได้หลายอย่างนะครับผมได้หลายอย่างก็จริงแต่ก็ไม่ได้โดดนะค่าพลังไม่ได้โดดขึ้นมากสักเท่าไหร่นะ แล้วก็จะมีดีนเฮเดสันนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยตันเก้าสิบสองนะฮะเก้าสิบสองเอาเด่นๆก็กระโดดเก้าสิบสามตรงนี้ไม่ตันนะฮะยังไม่ตันยังไม่ตันคนนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะสำหรับดีนเฮเดสันนะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นกรีนวูดนะฮะค่าพลังเริ่มต้นก็คือแปดสิบหกบอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ โดยตันเก้าสิบเจ็ดนะกรีนวูดมาบ่อยนะมาเริ่มบ่อยแล้วนะฮะเริ่มบ่อยแล้วยืนหน้าเป้าเก้าสิบหกหน้าต่ำเก้าสิบห้านะฮะทำเกมรุกเก้าสิบสองจบสกอร์เก้าสิบหกพลังงานยิงเก้าสิบเก้าเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ก็ถือว่ายิงแรงนะผมเป็นนักเตะที่ยิงเต็มข้อทุกครั้งที่กดยิงไม่มีเปนะครับผมทั้งที่ดูมาคือไม่มีเปเลยมีมีแต่ยิงเต็มข้อทุกครั้งนะฮะก็คือยิงเก้าสิบเก้าอยู่แล้วพลังงานยิงเนี่ยแล้วก็จบสกอร์เก้าสิบหกทำเกมรุกก็เก้าสิบสองก็ถือว่าโอเคอาจจะไม่ได้ถึงเก้าสิบห้าก็แต่ก็ได้อยู่นะฮะบอลตรงเก้าสิบสามเลี้ยงบอลเก้าสิบสี่และบอลกับตัวเก้าสิบสอง balance เก้าสิบสองนะฮะครับบอลก็ถือว่าได้เลยนะครับผมแล้วก็มีโมงแปดสิบเอ็ดกระโดดแปดสิบสองทำเกมรับแปดสิบห้าบอลนิ่งหกสิบเอ็ด aggression หกสิบเจ็ดตรงนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะส่งสั้นแปดสิบห้าก็ถือว่า กลางๆแหละ แต่เปิดบอลเนี่ยอาจจะน้อยลงไปหน่อยนะฮะตั้งเตะ แปดสี่ ความโค้ง แปดห้า ความโค้งเนี่ยคือไม่ค่อย work กับกรีนวูดนะ เรื่องยิงปั่นโค้งเนี่ยเพราะว่าเป็นสไตล์ที่ใส่เต็มข้ออยู่แล้วอะนะฮะ แล้วก็ speed เก้าสิบเจ็ด speed ต้น เก้าสิบสาม แข็งแกร่ง เจ็ดสิบเจ็ด stamina แปดสิบแปด นะฮะ speed ค่อนข้างเร็วนะแต่ speed ต้นก็อาจจะออกตัวช้านิดนึง แข็งแกร่งน้อย stamina ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมนะโอเค นะฮะคนนี้เป็น feature ที่ ห้า นะครับผมนะฮะเมสันกรีนวูดเป็นนักเตะที่น่าจับตาเลยสำหรับของแมนยูนะฮะกรีนวูดกรีนวูดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิว สอง ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์นะฮะก็แมนยูก็ถือว่าน่าเปิดขึ้นเยอะนะครับผมน่าเปิดกว่ารอบที่แล้วนะฮะแมนซิตี้ก็ปกติแล้วประมาณนี้นะครับผมโอเค นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.